สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันแม่นะคะ นี่สุขสันต์วันแม่ อ่ะคุณนิตยา
โอ้โห มีอะไรมาให้อ่ะว้าว
ซื้อของมา เปิดดูเปิดดูมีอะไรสุขสันต์วันแม่
มีรูปหัวใจด้วยเหรอว้าว
นี่ เปิดดูมีอะไรบ้าง ว้าวเค้กฝอยทอง
ว้า วมีขนมด้วย
ล้างปากนะคะ
N N
เปิดดูมีอะไรบ้าง
N คืออะไรนะ
โอ้ยเป็นตาตื่นเต้น
โอ้โห มันคืออะไรเนี่ย
เหมาะสำหรับสายอะไรสายอะไร
สายม
สายมูเตลูนะคะเพื่อนๆกำไลทองคำนี่
ู
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อันเนี้ยแบงค์ขวัญถุงอะธนบัตรขวัญถุง
โอ้โหแบงค์พันเลย
อันนี้ นี่ อันนี้ธูปขอหวย <laughs> สายมู
เป็นวันดี
สายมู
เป็นวันดี ขอให้เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงคนที่ให้ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่า สาธุนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพึ่งค่ะซิใส่กำไลให้ดูดิ ใส่กำไลดูดิสวย นี่
มูเตลู ใส่ได้เหรอลูก มันใส่ไม่เข้า
ใส่ได้ มันต้องถอดก่อน นี่กำไลสีทอง ดึงปลดนี้ ปลดอย่างเงี้ย ปึ๊ดไอเนี่ยปึ๊ดออกจากกันอะปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ดอ๋อ
อย่างนี้เหรอ
เขาเรียกอะไร อย่างงี้เอาถือไงวะ ซื้อมา
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้แหละ ซื้อมาก็ทำไม่ค่อยเป็น เขาต้องยังไงวะ
เดี๋ยวพังนะลูก
ไม่ออก <laughs> เดี๋ยวค่อยใส่
<laughs>
โอเคซิปไว้ๆกล้องก่อน โอเคเดี๋ยวค่อยหาวิธี
บาย